สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่ก็มีเรื่องมาแชร์อีกแล้วนะคะสำหรับการมาทำงานที่ประเทศโอมานนะคะนั่นก็คือการตรวจร่างกายก่อนที่จะเข้ามาทำงานในตำแหน่งเชฟนะคะประเทศโอมานเดี๋ยวพี่ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการมาทำงานเป็นเชฟที่เนี่ยเราต้องตรวจร่างกายตรวจโรคอะไรบ้างนะคะแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังค่ะ คือการไปทำงานในแต่ละประเทศนั้นนะคะเราก็จะต้องมีการตรวจร่างกายตรวจสุขภาพของเรานะคะก่อนที่บริษัทเขาจะยื่นขอวีซ่าให้เรานะคะซึ่งพี่ว่าที่โอมานเนี่ย พี่รู้สึกว่ามันตรวจเยอะมากเลยนะคะ เยอะกว่าตรวจโรคประจำปีตรวจร่างกายประจำปีของเราอีกนะคะเดี๋ยวพี่ก็จะมาไล่ให้ทีละข้อนะคะว่าพี่ต้องไปตรวจอะไรบ้าง นี่นะคะที่พี่ไปตรวจมาก็จะมีการตรวจเลือดนะคะ blood test นะคะ ตรวจ HIV นะคะ แล้วก็มีตรวจไวรัสตับอักเสบนะคะ A B แล้วก็ C นะคะ แล้วก็ตรวจอันนี้นะคะ VDRL อันนี้พี่เช็คใน Google แล้วนะคะก็คือตรวจซิฟิลิสนะคะ แล้วก็มีตรวจน้ำตาลในเลือดนะคะ fasting blood sugar นะคะ แล้วก็มีตรวจกรุ๊ปเลือดด้วยนะคะ blood type นะคะ แล้วก็มีการเก็บตัวอย่างปัสสาวะนะคะ urine test นะคะ แล้วก็มีการตรวจอุจจาระอีกนะคะ stool test นะคะ ก็ เลือดปัสสาวะอุจจาระนะคะแล้วก็มีการตรวจหาซัลโมเนลลาด้วยนะคะ ก็เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะคะเขาก็ตรวจด้วย แล้วก็มีการ เอ็กซเรย์ด้วยนะคะ แล้วเขาก็เอาผลการ ฉีดวัคซีนนะคะ ของไวรัสตับอักเสบ A ด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็น ทำงานเกี่ยวข้องกับอาหารนะคะซึ่งพี่ก็ยังไม่เคยฉีดไวรัสตับอักเสบ A นะคะเคยฉีดไวรัสตับอักเสบ B แล้ว แต่ไม่เคยฉีด ของไวรัส A นะคะ พี่ก็ต้องฉีดวัคซีนไปอีกนะคะอันนี้ คือตอนไปตรวจพี่ก็ไปตรวจที่โรงพยาบาล พญาไท2นะคะแล้วผลตรวจมันก็จะไม่ได้วันเดียวเลยนะคะก็คือเพราะว่า เขาก็จะต้องส่งไปห้องแลบนะคะ ต้องใช้เวลาในการเพาะเชื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยใช้เวลาประมาณ3วันในการได้ผลตรวจ ครั้งนี้นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะที่พี่จ่ายไปทั้งหมด ตอนแรก ก็คือบิลแรกนะคะ 9,105 บาทนะคะแต่ว่า คุณหมอลืมเจาะเลือดคุณหมอลืมตรวจอีกโรคนึงนะคะก็คือ VDRL เนี่ยนะคะคุณหมอลืมติ๊กใน ในการเก็บหาเชื้อนะคะ ก็เลยต้องไปเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ เจาะเลือดครั้งนี้ก็จ่ายไปอีก 345 นะคะ ก็ รวมทั้งหมดเป็น 9,450 บาทนะคะ อันนี้คือค่าใช้จ่ายในการตรวจโรคในการมาทำงานประเทศโอมานครั้งนี้นะคะ คือถ้าไปโรงพยาบาล ของรัฐบาลก็ราคาน่าจะถูกกว่านี้นะคะ แต่ว่าพี่ก็เลือก ที่ว่า มันจะได้ผลเร็วๆนะคะ ก็เลยเลือกของ ไปโรงพยาบาลเอกชนนะคะ แล้วก็พอมาถึงที่โอมานนะคะ ไปทำID card นะคะ เป็น resident ID card ของโอมานนะคะ พี่ก็ต้องไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือมีไปเอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็เก็บปัสสาวะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเจาะเลือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็นี่แหละนะคะ ปีนี้เอ็กซเรย์ไปเยอะมากนะคะ เพราะว่าติดโควิดช่วงต้นปีก็เอ็กซเรย์ไปแล้ว2รอบ มาตรวจร่างกายอันนี้ก็เอ็กซเรย์อีก1รอบ แล้วก็มาที่นี่ก็เอ็กซเรย์อีก1รอบนะคะ ปีนี้แบบว่าเอ็กซเรย์รัวๆมากเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะในการตรวจร่างกายก่อนที่จะเข้ามาทำงานเป็นเชฟที่ประเทศโอมาน สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย